นิวชัยพล คุกเข่าขอเมษาแฟนสาวแต่งงาน หวนกลับมารีเทิร์นรัก เปิดตัวเป็นแฟนกันอีกครั้งได้ไม่ทันไร ล่าสุดพระเอกหนุ่ม นิวชัยพล ตัดสินใจทำเซอร์ไพรส์ด้วยการคุกเข่าขอหวานใจเมษากิติมา แต่งงานท่ามกลางบรรยากาศพระอาทิตย์กำลังตกดิน ขณะที่ทั้งคู่เดินทางไปเที่ยวพักผ่อนด้วยกันที่เกาะกูดโดยนิวชัยพลได้โพสต์ภาพขณะที่ตนเองคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับระบุข้อความว่า WillYouMarryMe ทางด้านแฟนสาวเมษาก็ได้โพสต์ภาพดังกล่าว ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมข้อความระบุว่า and I say yes ซึ่งก็มีเพื่อนดาราศิลปิน และเหล่าแฟนคลับเข้าไปคอมเมนต์และแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวป้ายแดงกันอย่างเนืองแน่นทีมงาน NineNews ต้องขอแสดงความยินดีกับทั้งคู่มาณที่นี้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ